ครับตัวนี้ก่อนหน้านะครับ น้ำก็จะไหลประมาณนี้นะครับ เยอะขึ้นนะครับ ก็จะย่นเวลานะครับ ในการปั่นของเรา ครับสวัสดีครับ วันนี้พามาอ่าต่อระบบน้ำนะครับของเครื่องซักผ้านะครับ นี้เป็นของ อ่าซัมซุงนะครับ เนี่ยรุ่นนี้นะครับเก้ากิโล นี่ชื่อรุ่นนะครับ อ่าผมจะเพิ่มเป็นตัววาล์วน้ำนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อ อ่า ปล่อยน้ำให้เยอะขึ้นนะครับ มันจะลดเวลาในการซักเสื้อผ้าของเรานะครับ เนี่ย ผมสั่งมาครับ ตัวนี้ผมสั่งในราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ร้อยหนึ่งครับ หนึ่งร้อยมีทอน ก็เป็นอ่า limit switch นะครับ เป็นไฟ อ่า เอ ซี นะครับ นี่สเปค สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็จ่ายไฟมาที่สองขั้วนี้ สองร้อยยี่สิบ ก็หน้า contact ก็จะเปิดนะครับ น้ำก็จะไหล หลักการก็มีแค่นี้ครับ ก็ในรุ่นตัว ซัมซุง ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลัง เนี่ย เขาจะมีเว้นไว้ให้เรา เพิ่มได้ครับ มาจะพามาอัปเกรดนะครับ ก็ลองดูครับ อ่า เครื่องซักผ้าเพื่อนๆเป็นด้านหลังดูนะครับ ว่าสามารถอัปเกรดได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้พาต่อครับ เดี๋ยวลองดูดูครับว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะพ่วงสายตัวนี้นะครับ เพื่อมาเสริมกับอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ก็จะวางอยู่ตัวนี้ ก็เหมือนจะมีตัวนี้ไว้ขันออกได้นะครับ ตัวนี้ ปิดไว้เฉยเนี่ยยกออกได้ เดี๋ยวลองเอาเครื่องมือมาขันตรงนี้ดูครับว่าขันออกได้หรือเปล่านะครับ ขันไม่ได้ก็ต้องเจาะนะครับ นี้ใช้ดอกสิบสามมิลนะครับ จับไปขันแล้ว ก็สว่านตัวสว่านมันจับไม่ได้นะครับ มันจับได้แค่สิบมิล อืม นะครับ เดี๋ยวก็จะพ่วงเข้ากับสองเส้นนี้นะ ต่อเส้นไหนก็ได้นะครับ เป็นไฟ เอ ซี สลับกันก็ได้ นะครับ เสร็จแล้วก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานดู ครับตัวนี้ก่อนหน้านะครับ ที่เราจะเปลี่ยนน้ำก็จะไหลประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพอเราเปลี่ยนเสร็จนะครับ เดี๋ยวเปิดอีกวาล์วหนึ่งนะครับ นะ น้ำก็จะไหล เยอะขึ้นนะครับ ก็จะย่นเวลานะครับ ในการปั่นของเรา แค่นี้ก็สามารถอัปเกรดเครื่องซักผ้าเดิมๆของเรานะครับ ที่อยู่บ้านสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ